อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะชวนมาที่นี่ค่ะ ชื่อร้านว่า Hump Zaab Beef and Friends ตอนนี้เขาเปิดชั้น2ด้วย ชื่อว่า
ชั้น 2 นะคะ ชื่อว่าขำสกุล Coffee House ค่ะ
อยู่ถนนเฟื่องนครเขตพระนคร หลังกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงกลาโหมนั่นเองนะคะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านถึง2ท่านด้วยกัน ท่านแรกนะคะ คุณกุลนาถบุญรักษาสุขเชอรี่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหริพลพงษ์หิรันแซม สวัสดีนะจ้า
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
แซม
ครับผม
ร้านเธอ Hump Zaab Beef and Friends เฉพาะ beef เหรอ
อ๋อไม่ใช่เฉพาะ beef ครับมีทั้งหมูเนื้อปลาไก่เลยนะครับ
แต่ถ้าคนรัก beef ต้องทานอะไร
ต้องทานวากิว signature ครับเป็นเนื้อของออสเตรเลียนะครับใช้ส่วน top side marbling score 89นะครับผมมันจะไม่เยอะมากแล้วก็จะแบบ
ค่ะ
lean lean หน่อยแต่นุ่มแน่นอน
ค่ะ น้ำจิ้มเราเป็นไงจ๊ะแซมจ๋า
น้ำจิ้มเรามี 2ตัวครับมีแจ่วอีสานกับแจ่ว modern ครับ
เมนูที่สองของเนื้อจ๊ะ
ครับเป็นซุปเนื้อตุ๋นนะครับใช้เนื้อน่องลายนะครับเป็นเอ็นแก้วน่องกรอบนะครับเราจะใช้ส่วนแค่
ค่ะ
70% แล้วตัด 30% ทิ้งนะครับผมใช่
ตัดทำไมทิ้งอ่ะ
ก็มันเป็นส่วนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้นุ่มมากก็เลยแบบเลือกส่วนที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้า
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็จะแซ่บมากด้วย
ไปอีกหนึ่งเนื้อสิจ๊ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลิ้นวัวครับเราใช้ลิ้นวัวโคขุนนะครับ150 วันนะครับเป็นลิ้นวัวไทยครับมันก็จะเด้งๆหนึบๆนุ่มๆครับผม
ทานกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไข่ดองครับสูตรพิเศษของทางร้าน
ยังไม่จบไปอีกหนึ่งเนื้อสิจ๊ะ
ครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือมาม่าผัดพริกเผาเนื้อ ribeye นะครับผมเราใช้ ribeye ของนิวซีแลนด์นะครับและมาม่าเส้นเราผัดแบบสปาเกตตี้เลยแบบ
ค่ะ
al dente เลยครับผมสำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อนะครับก็ยังมีสลัดหมูย่างนะครับใช้คอหมูแท้พรีเมียมนะครับก็จะมีลายมันเหมือนวากิวเลยแต่อันนี้เป็นหมูครับแล้วก็มีน้ำสลัดสูตรพิเศษที่จะเป็นตัว
ค่ะ
top ให้อร่อยยิ่งขึ้นอร่อยมากครับอยากให้ลอง
เอาละเครื่องดื่มหน่อยสิจ๊ะเชอรี่
เครื่องดื่มนะคะ เมนูที่ฮิตสำหรับที่ร้านก็คือเป็นเฟื่องนครโมจิโต้ค่ะเมนูนี้จะเป็นน้ำเสาวรสโซดา
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มมิติของการดื่มด้วยมันม่วงค่ะ
เมนูที่สองของเครื่องดื่ม
ถัดมาจะเป็นตัวพรีเมียมมัทฉะค่ะ มัทฉะของทางร้านจะเป็นมัทฉะ blend 4 สายพันธุ์ค่ะ
ค่ะ
ใช่ จะมีสายพันธุ์โอกุมิโดริ ยาบูกิตะนะคะ แล้วก็มีเซมิโดริค่ะ สุดท้ายจะเป็นโอกุยูกาตะค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นเมนูกาแฟ dirty ค่ะ เป็นสูตรของทางร้านที่ออกแบบมาให้มีรสชาติแบบนุ่ม แล้วก็ตัดด้วยรสชาติกาแฟค่ะ
ค่ะ ยังมีเครื่องดื่มอีกมากมายอยากให้มานั่งที่นี่มาตรงนี้นะคะร้านสวยจริงๆนะเพราะร้านนี้เป็น100 ปีทีเดียวแล้วก็ตกแต่งแบบว่าดิบๆเลย อย่างเงี้ยคนจะชอบฝรั่งก็จะเป็นปลื้มเลยนะคะหรีดขอการันตีให้ Hump Zaab Beef and Friends เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Hump Zaab Beef and Friends ตั้งอยู่ที่ถนนเฟื่องนคร เขตพระนคร โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับผลิตและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ Hump Zaab Beef and Friends เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน ก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดอาหาร 10% นะครับเมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 นาทีดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ